ครับ กราบสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ของเซียนนาดีนะครับ พี่น้อง FC ครับ มาแล้วนะครับ ต่องวดนะครับ ลาวพัฒนา ปู่ขุนหาญนะครับ หรือว่าปู่ศรีสะเกษนะครับ ผู้เดียวกันเด้อพี่น้อง FC ครับ ปู่ขุนหาญกับปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับ ผลงานรอบที่แล้วนะครับ ของปู่นะครับ เลขวิ่งเลขรูดนะครับ ชุดจับคู่นะครับ บ่เข้านะครับ แต่ว่าเข้าเลขวิ่งเลขรูดนะครับ 9 กับ 8 นะครับ พี่น้อง FC ครับ เพราะว่าเลขออก 89 เนาะครับเนาะ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลขวิ่งนะครับ สายวิ่งสายรูดครับ สายวิ่งสายรูดโชคหมานคือเก่านะครับ <coughs> ครับ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ปู่จับคู่ให้นะครับ ก็ถ้าจับ 89 นี่เต็มๆ เลยพี่น้อง FC ครับ ก็ถือว่าเข้าคือเก่านะครับ พี่น้อง FC ตามหลักของลาวพัฒนานะครับ ผู้ใดวางเลขวิ่งเลขรูดแม่นๆ นะครับ ถือว่าเข้าคือเก่านะครับ พี่น้อง FC ครับ เฮาบ่จำเป็นต้องว่าไประบุเอาเป็นคู่นั้นคู่นี้นะครับ ขอแต่ว่าเลขวิ่งมาปังๆ นะครับ เฮารูดเฮาก็ได้คือเก่านะครับ เฮาวิ่งเฮาก็ได้คือเก่า ก็ถือว่าเพิ่นวางตัวเลขให้แม่นเด้อพี่น้อง FC นะครับ ครับ ครูบาอาจารย์แต่ละคนแต่ละท่านเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดให้มาให้พี่น้องเฮานะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดได้มาง่ายๆ นะครับ อดหลับอดนอน หรือว่าแทบจะบ่มีเวลาพักผ่อนนะครับ เพราะว่าลาวพัฒนาออกจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะ แทบบ่ได้เฮ็ดหยังพุ้นล่ะพี่น้อง FC วางตัวเลขแนวทางนะครับ ครับ ถ้าอาจารย์ได้หลุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดแล้วนะครับ สิให้เข้าตลอดทุกงวดนะครับ เป็นไปบ่ได้นะครับ พี่น้อง FC ครับ พี่น้อง FC อยากเข้ากลุ่มนะครับ <coughs> แอดไลน์เข้ามานะครับ 0810521092 นะครับ พี่น้อง FC ครับ เข้ากลุ่มฟรีครับ ของเซียนนาดีนะครับ กลุ่ม VIP ก็มีนะครับ กลุ่มเสียตังค์นะครับ 500 บาทตลอดชีพนะครับ ครับ สิทธิประโยชน์ที่เฮาสิได้นะครับ ก็คือแนวทางรัฐบาลไทยครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับ พี่น้อง FC ครับ มาตามต่อกันเลยครับ พี่น้อง FC ลาวพัฒนา ปู่ขุนหาญนะครับ พี่น้อง FC หรือว่าปู่ศรีสะเกษนะครับ องค์เดียวกันนะครับ รูปเดียวกันนะครับ พี่น้อง FC ครับ ลาววันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์นะครับ ครับ ปู่ขุนหาญนะครับ หรือว่าปู่ศรีสะเกษนะครับ เอาไปไวจักหน่อยนะครับ พี่น้อง FC เอาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่ก่อนนะครับ ส่งมาให้ในไลน์ ตัวหนังสือจักตัวน้อยจักหน่อยเด้อพี่น้อง FC จักหน่อยจักหน่อยนะครับ เอาวิ่งรูดนะครับพี่น้อง FC 6 กับ 7 ครับพี่น้อง FC ปู่ว่าสูตรใหม่เด้อพี่น้อง FC นะครับ รอบวันที่ 2 วันศุกร์ที่ 2 นะครับ ปู่บอกว่าสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่งวดแรกนะครับพี่น้อง FC ครับ จับคู่นะครับ ก็มี โอ้ ชุดประกบคู่ของปู่ก่อน ให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งก่อนนะครับ ปู่ให้มาก็คือ 6 7 8 นะครับ พี่น้อง FC ประกบคู่กับ 1 2 3 นะครับ จับคู่นะครับ 83 82 81 83 82 81 ครับพี่น้อง FC 73 72 71 ครับพี่น้อง FC 63 62 61 ครับ ครับ เลขสามตัวนะครับพี่น้อง FC สามตัว 582 282 283 272 ครับพี่น้อง FC ครับ มีเบิ้ลมาพร้อมนะครับ เบิ้ลสามตัว 222 ครับพี่น้อง FC พื้นที่อย่าบ่พอ เอาปู่เน้นให้นะครับพี่น้อง FC เน้นให้เลขวิ่งก่อนนะครับ 7 นะครับ วิ่งรูด 7 รอง 6 อันนี้ชุดประกบคู่ ชุดประกบคู่นะครับ ของปู่เน้นให้นะครับพี่น้อง FC 82 72 62 ครับพี่น้อง FC ครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ 282 272 นะครับพี่น้อง FC เอามีเบิ้ลอีกนะครับพี่น้อง FC ถามมาเบิ้ลนะครับ เบิ้ลนะครับ จะมาติดอยู่ 22 77 88 ครับพี่น้อง FC แล้วถามมาเบิ้ลนะครับ ตาลายจักหน่อยเด้อพี่น้อง FC เพราะว่ามันเต็มหน้าจอเลยนะครับ เอาจนพื้นที่บ่มี เพราะว่าเซียนนาดีเขียนตัวใหญ่ครับ อยากให้พี่น้องเขาเห็นไปนำกันนะครับ เอาเลขสามตัวนะครับ ปู่เน้นให้นะครับ มี 222 แล้วก็เลขเบิ้ลมา แถมมานำนะครับพี่น้อง FC ครับ เลขติดเลขวินปู่นะครับ เซียนนาดีบ่ลงดอก เพราะว่ามันหลายตัวเนาะครับเนาะ พี่น้องเฮาสิว่าจักสิจับใส่คู่ใดแด่ สิว่าอีกเนาะครับเนาะ เพราะมันหลายตัว ครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ เซียนนาดีก็ฝากไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับ รอบวันศุกร์เด้อพี่น้อง FC นะครับ วันที่ 2 นะครับ มื้ออื่นนะครับ ผู้ใดอกหักกับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับ กับหวยลาวพัฒนานะครับ ให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ